อ่าโอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ เราจะมาเปิดกาชานะครับ ตัวนี้ต้อง Export ปะ หรือเปิดได้เลย ไม่มีให้ Export น่าจะเปิดได้เลยมั้ง โอเค เออ เปิดกาชา น่าจะธรรมดา โอเค นะครับ ก็มีอยู่ สี่สิบ คูปองนะครับ จากการแจ้งบัตรนะครับ ก็ เปิดทีละสี่นะครับ จัดมา กิฟมันจะเช้า มาจากการแจ้งมาร์คที่เป็นประโยชน์นะครับ กับเกมนะ ก็ สิ่งที่เห็นเห็นกันในตอนนั้นก็ฝีมือผมเองครับ เออ เออ หมายถึงว่าฝีมือที่ เจอบั๊กนะครับ ไม่ใช่ฝีมือทำนะ โอเค เราได้ เอส เอส อาร์ กับวานาเมะมานะครับ ก็ ของ ฟรีๆนะครับ ก็ขอบคุณครับกับ X สิบ นะครับ ที่ได้ส่งของขวัญมูลค่าประมาณ แปดพัน บาทมาให้นะครับ แม่แมววิ่งเร็วใช่ รอบนี้น่าจะได้ของไม่ดีฮะวิ่งเร็ว เราเล่นเราเล่นเราเล่น เอาเอาไม่ไอมิมิโกะมาสักสองตัวก็ได้ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ไอเนี้ยต้องรีบเปิดเพราะว่ารอบหน้าไม่ได้ โอ้ได้วาโนเมะมา แล้วก็เกลือ สามอันนะครับ วาโนเมะเลมา โอเคครับ คุ้มคุ้มคุ้ม นะครับ โอเค ต่อมา ใบที่สิบสองนะครับ เออ เอ้ย ได้อะไรอ่ะ พนม <laughs> เกลือกิ๊บเลย มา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  ไปที่เท่าไหร่ละ สิบหกวะสิบสี่สิบหกโอเค ก็ได้วาโนเมะมาสองตัวนะครับ ธรรมดากับแรหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ชิฟฟี่มานะครับ เหลือมิมิโกะ นะ ของมิมิโกะรีเจนสาธุ นะครับ จริงก็มีแร่อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้เอามาเปิดนะ เร็วไอ้อ้วน วิ่งเร็วๆ อืม ได้วานโนเม common มานะครับ โอเค ใบที่สามสิบ เอ้ย ใบที่ยี่สิบนะครับ เรามีอยู่สี่สิบใบนะ ได้มา เจ้าแมวน้อย อืม เกลือ นะครับ เกลือจัดเลย เออ รอบนี้เปิดทีละห้านะครับ เดี๋ยวส่วนใหญ่ก็น่าจะ import เข้าเกมหมดนะ จิฟฟี่กับวานโนมิเนี่ย วานโนมิได้แหล่เลย ก็เดี๋ยวไปดู เอ่อ ตัว exponential อีกทีนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ จิฟฟี่ห้า ไอ้ ชอฟฟี่ห้าตัวเลย สามตัวเลยเหรอ ชอฟฟี่อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย เนี่ย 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 มิมิโกะเนี่ย เนี่ย เนี่ยอยากได้ทอง ขอบทอง สาธุดิ สาธุ เก้าเก้า มา มา come on come on boy come on boy ยู เอส อาร์ boy ไว้จังเปล่า ยู เอส อาร์ สี่สิบใบเลยนะพี่ อู้อืม ฟอกไตได้แล้ว ลายหลัง หลังๆเนี่ย ดีไม่เอาแล้ววันตรงนี้เนี่ย มิมิโกะเนี่ย ตัวยังดีเนี่ยเห็นเปล่าเนี่ย ไม่ได้หรอก อืม ใช่ดิ ได้ชัฟฟี่ เอส เอส อาร์ ได้ชัฟฟี่แรมา ชัฟฟี่แรสี่เปอร์เซ็นต์ I need วันเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ please โอเค ห้าใบสุดท้ายนะครับ ไอเราก็ดวงเกลือเหมือนกันนะเนี่ย โอเค นี่แหละ ไม่ได้แล้ว ตัวเนี้ย มิมิโกะเนี่ย อยากได้ก็ต้องเติมสุ่มแล้ว ปึ๊บ อืม วานโนเมะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง โอเค เบ็ดเสร็จก็มีเพียบเลยฮะ ลูกบาศก์ เรามาดูกัน Export Import นะครับ ก็อยู่ใน Wallet เนาะ ก็ได้มา Meta Cube สามร้อย ตัวนะครับ Super Cube สองร้อยสิบ นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เรา Import ได้แล้วเหรอ โอเค Export อยู่ใน Maintenance Maintenance นะครับ Import สามารถ Import Item เข้าเกมได้ละ โอเค สิ่งที่มีนะครับ มี Meta Cube สามร้อย มี Super Cube หนึ่ง สองร้อยสิบ มี Giga Cube หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็มี Miner Bodic หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ส่วนเม็ดนะ เม็ด เม็ดได้วานโนเมะมาทั้งหมด สาม ตัวนะครับ อืม สามตัวนะ แล้วก็ได้เชฟฟี่แร่มาสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวคอมมอนอีกสี่ตัวนะครับ อืม ดูนี้น่าจะได้หนัก เอ พี มาสักสิบมั้ง มีเขียนปะในนี้ ไม่มีเขียนหรอ โอเค วิธีดูนะครับว่า potential เท่าไหร่นะ potential โอ้ สกิล วู้ เอ ที เค สิบเก้า สกิล สิบเก้า แค่นี้ก็พอแล้ว เนี่ยคุ้มแล้วเนี่ยนะครับ วานโนมิ สาย เป็นแรด้วย เนี่ยคุ้มแล้ว สำหรับเจ้าตัว กระชาปองนะครับ จริงก็คุ้มตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าเราได้เป็นเขาเรียกว่าสิ่งขอบคุณนะครับ จากเกมนะครับ ก็ขอบคุณทาง เอฟ เท็น ไว้เช่นกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย